สังเวียนท้องถนนรถจิ๋ว Road Fighter ถ้าเราพูดถึงเกมแข่งรถบนเครื่องฟามิคอมแล้วล่ะก็ ทุกๆคนอาจจะนึกถึงเกม Excite Bike หรือว่าเกม เอฟ วัน แต่ก็ยังมีเกมที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ เกมที่รถคันจิ๋วๆเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัย เหมือนเกมสำหรับเด็ก หากได้เล่นแล้วล่ะก็ ทุกคนก็จะบอกได้เลยว่า มันไม่ใช่เกมสำหรับเด็กๆเลยนะ เนื้อเรื่องของเกมนั้นถูกเซตไว้บนท้องถนน เราจะรับบทเป็นนักแข่งที่จะต้องขับรถไปให้ถึงเส้นชัย เพียงแต่ว่าเส้นทางข้างหน้านั้นไม่ได้ง่ายดายอย่างที่เราคิด เราต้องเจอกับอุปสรรคมากมายที่กีดขวางทางจราจร ต้องหลบรถไม่ให้ถูกชน ต้องเก็บน้ำมัน และยังมีนักขับคนอื่นๆที่จะขัดขวางเราไม่ให้ไปถึงเส้นชัยได้ง่ายๆ วิธีบังคับนั้น ปุ่มทิศทางก็หลบซ้ายหลบขวา ถ้ารถชน กดปุ่มตรงข้ามเพื่อทรงตัวรถได้ ปุ่ม A เร่งเครื่อง เต็มแม็กได้เกียร์สองก็ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปุ่ม B ลดความเร็วเบรกก็คือเกียร์หนึ่ง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปุ่มสตาร์ทก็หยุดเกมครับ ไอเทมในเกมก็จะมีรถคันใสๆหรือเรียกว่ารถยนต์เชื้อเพลิง เมื่อวิ่งไปเก็บได้ก็จะได้แต้ม หนึ่งพัน จะเป็นการเพิ่มค่าน้ำมันให้รถได้วิ่งไปต่อได้ แต่ถ้าน้ำมันหมดรถจะหยุดและเกมจะ over ทันที ถ้าเกิดการชนแล้วรถเราหมุนแล้วก็ให้กดทิศทางฝั่งตรงข้ามที่รถหมุนก็จะทำให้กลับมาทรงตัวได้อีกนะครับ ซึ่งเกมก็มีความโหดอยู่ก็คือเมื่อเล่นไปถึงด่านไหนก็ตามแล้วน้ำมันหมดเราจะต้องเริ่มเล่นด่านหนึ่งใหม่ เกมจะมีคะแนนสะสมเมื่อเราขับรถผ่านคันต่างๆและเก็บไอเทม ศัตรูในเกมหรือก็คือรถคันอื่นๆมีไม่มากแต่ก็เป็นเอกลักษณ์ เช่นรถคันสีเหลืองจะอยู่บนเส้นทางปกติมันจะไม่ขยับไปไหน รถคันสีฟ้าจะเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาค่อนข้างเดาได้ไม่ยากหรืออาจจะเดายากก็ได้ สีแดงเลื่อนไปมาทั้งซ้ายและขวาระวังโดยการอยู่ห่างๆเพื่อเดาทางหลบ รถบรรทุกถือได้ว่าเป็นรถแนวยาวกว้างและยาวกว่ารถคันอื่นๆขับชนรถก็จะระเบิดทันที น้ำมันหากเราขับเหยียบรถก็จะลื่นเสียหลักหลุมหากขับชนรถก็จะระเบิดได้ทันที เกมนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ฉากหลัก คำแนะนำในการเล่นเราไม่ต้องใช้ความเร็วสูงสุดมากก็ได้ครับใช้ความเร็วที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ไม่จำเป็นต้องเต็มแม็กซ์ที่ สี่ร้อย ซึ่งความเร็วที่พอดีจะมีโอกาสหลบและการเก็บรถยนต์เชื้อเพลิงได้อย่างปลอดภัย ด้านหนึ่งด่านสนามแข่ง พื้นฐาน ถนนใหญ่ ขับง่าย ด่านสองยากกว่าด่านแรกนิดนึง เป็นพื้นถนนบนสะพานศัตรูขับขวางทางเยอะขึ้น ด่านสามด่านพื้นที่ริมหาดทราย ถนนแคบกว่าทุกด่าน ด่านสี่เส้นทางขึ้นเขา มีเส้นทางถนนที่ซิกแซกมากกว่าทุกด่าน เมื่อเราขับรถดี ไม่ชนเลย จะมีซุปเปอร์บินผ่าน ระหว่างนั้นถ้าไม่เสียหลักซุปเปอร์แมนจะบินสุดฉากแล้วเราก็จะได้คะแนนพันแต้ม เกม มีให้เลือกความยากง่ายตั้งแต่เริ่มเกม เมื่อเล่นจบสี่ด่านเกมก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ โดยรวมแล้วตัวเกมก็จะใช้ไหวพริบและสายตาค่อนข้างมากเลยล่ะครับ gameplay เข้าใจง่ายๆ ก็คือขับรถให้ดีที่สุด ถึงเส้นชัยก่อนน้ำมันหมด เกมธรรมดาเหมือนไม่มีอะไร แต่แฝงซึ่งความยาก ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆแบบนี้อีกแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องนายซับไทยเกมกันนะครับ สวัสดีครับ